สวัสดีครับกับ สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Gang Star Vegas กันนะครับฮะนะครับ ก็ เดี๋ยว ผมเพื่อนผมส่งรถมาแล้วนะครับ ก็ดีเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมขอไปเพิ่มปืนก่อนรู้สึกเหมือนปืนจะไม่ ว่าแจ่มเลยนะฟึบนี่เห็นนิ้วให้เห็นว่าคนพลาดเขาทำยังไงนะครับ เออ นะครับ ผมผ่อนรถนี้ดีกว่า สี่แสนก็สี่แสนยิงดีกว่าล้าน นี่ส่งไปเลย นะครับทำไมเกมแหลกอ่านะ ผมได้ละคันนี้ อ่าเดี๋ยวผมเปลี่ยนปืนกันนะปืนผมมันไม่ครบ ผมก็ไม่เข้าใจครับทำไมมันไม่ครบ ผมเก็บปืนเก็บเงินใหม่ครับ ที่เท่าไหร่ ห้าแสนเดี๋ยวค่อยซื้อ มีตังค์แต่ยังไม่ซื้อ นี่ผมเวลสองมาโหก็เยอะ ปืนไรเฟิลทำไมไม่ใช้เออไม่เข้าใจ นี่ดีกว่าครับ ก็เป็นอันการรู้ว่านะครับ นะครับ ก็เรามาอยู่เกมกันต่อเลยดีกว่าครับ วันนี้ผมจะไปเอารถถังกันนะครับ ไม่ก็เครื่องบินทหารก็ได้นะครับ เห็นแล้วมันไส้อีอ้วน มึงอ้วนนะ มึงอ้วนแล้วมึงเกะกะ ตากูซูมสักหน่อยหัวอีไงดอง นะครับ ก็รู้เรื่องนะครับ ซ้อมปืนก่อนไปอะไรประมาณนี้นะ ไปไป นี่รถผมเพื่อนมันส่งมาให้นะครับ สุดยอดจริงครับตอนแรกก็นึกว่าจะส่งไม่ได้ครับ ชนแล้วหนี <laughs> โอ้โห ดีมาก เฮ้ย ลืมหรือเปล่า ลืม mark ที่ไว้ก่อนครับ ที่เราจะไปกันก็ ซูมสักหน่อย ไม่ใช่ตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้ นี่ เข้ามาตรงนี้นึง นิดนึง ตรงนี้ได้ครับ อ่ามันก็ถึงเหมือนกันครับ ผมจะรถคันนี้ครับไปลุยเลย มาผมพร้อมละ คันนี้โหดจริงเลยนะผมบอกไว้ก่อน เพื่อนผมส่งมาให้นะครับ เออยิงแล้วยิงยิงไปไหนละ เฮ้ยมันจะเจอเป้าหมายแต่เป้าหมายหลุดพ้นไม่ได้นะครับ ประมาณนี้ ปืนนี้นะครับ เป็นกระสุนแบบ infinity ยิงได้เท่าไหร่ก็ได้นะครับ คือไม่จำกัดครับ infinity ภาษาอังกฤษนะครับ เห็นแล้วเกะกะ โอ้ทำไมตำรวจแถวนี้เยอะจังเลยประมาณนี้นะครับ จะไปค่ายทหารทั้งทีอย่าไปหลุดพ้นตำรวจตำรวจ ยิงเล่น ถ้าเป็นประเทศไทยเรานี่ไม่ให้ขี่รถอย่างนี้แล้วครับโดนจับก่อน <laughs> อะไรประมาณนี้ครับ โอ้โห drop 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 ของ
ไม่ได้เตรียมอะไรมาเลยอีกต่างหาก
นะครับ อืม อุ้ย โอ้ รถเรายังไหวนะ ขออย่าตายอย่างเดียวพอครับ
เฮ้ยนี่มารีเตรียมมาให้เราเหรอ
นะครับ อ่า ผมจะเงียบๆไปนะครับ เป็นบางครั้งนะครับ ไม่ใช่หรอก กำลังใช้สมาธิครับ โอ้ยสตำรวจหนึ่งดาวนี่ก็ไล่ตามนะ ดูนี้ผมจะได้อะไร ตาที่แล้วผมได้เฮลิคอปเตอร์ไปชนตุ้มตายนะครับ เสียเงินไม่ใช่น้อยครับ รู้สึกมีรถแล้วเก่งครับอะไรประมาณนี้ เฮ้ย มันคืออะไรวะ
ขอบคุณจริงๆนะ
นะครับ ปึ๊บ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 เอาแล้วครับ เริ่มแล้ว จัดปาร์ตี้อะไรอย่างงี้นะครับ
อยากกินคิทแคทอะ
ไม่เว้ย นะครับ โอ้ย ถังเป็นยังไงวะ เอ๊ะเห็นเพื่อนบอกอยู่ในโรงรถ โรงไหนวะ หายไปแบบ เออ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 โอ้โห เฮ้ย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 เอาจริงดิ เฮ้ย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 ไม่เอาไม่เอา ถอยหลัง ถอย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  ถอยดิ ยิงดิ อืม ยิง <laughs> ตายกันหมดเลย นะครับ เอาใหม่ เอาใหม่นะ เอาใหม่ เมื่อกี้นี้เกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยครับ มันไม่มีรถนะครับ โอ้โห แทบจะร้องไห้ครับ ผ่อนทีนี่สี่แสน สี่นาทีแล้ว ผ่อนทีนี่สี่แสนนี่ผมเล่นทีนี่ผมร้องไห้เลย มันผ่อนทีทีละสี่แสน <laughs> นี่ไม่รู้เลยครับ ขายเท่าไหร่ โอ้ย เอาก่อนนะ ผมจะรถคันนี้ไปเลย พร้อมละ เอาคันเมื่อกี้ เอาคันเมื่อกี้ไปนี่มันมันคันไม้คันมือ อ้าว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 ก็เจอรถเก๋งออก รถเก๋งขาโหดนะเนี่ย แต่งตัวไม่เหมือนใครนะครับ ไหนเราลองมาดูทางกันดิ ปึ๊บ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  โอเคโอเคโอเค นะครับ เกมนี้เพิ่งอัปเดตใหม่สุดเลยนะครับ เวอร์ชันใหม่เลยนะ อื้อหือ แผนที่นี่ mark ได้ แม่นยำจริงๆนะครับ เปลี่ยนเราต้องมอไซค์เว้ยมันจะหนีเร็วอืม เปลี่ยนเปลี่ยนวัตถุสักหน่อยเปลี่ยนวัตถุไปไป โอ้โหเราต้องช่วยเว้ย
Is our water gun. It's filled with an alkaline solution, and you shoot it
ตายยิงไว้ยิงซ้ำนุ้นยิงซ้ำนุ้นนั่นแหละครับตา ย
Hit the target with your aim is
ไหนใครคนหนึ่งไอ้นี่ไอ้นี่คนหนึ่ง
the paper from red to blue.
อย่าไปเว้นนะอย่าไปเว้นไอ้นี่เออ มันชน มันชนละอืมเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วนะ อืมอืมอืมลงมาคุยกันดิ ไปดีกว่าครับ อ๋อเปลี่ยนอาการนะ อืม มีเครียดเลย นี่ผมรถ chopper เลยนี่หว่าปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บ วัน
Yes.
จะไปทางไหนนะครับ
The theme is science.
เอาละครับเบรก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 ซีเบรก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  จะไปไหนหรอ นะครับ น้องผมก็ดูหนังเพลินเลยนะครับไม่รู้เสียงจะเข้ามาเปล่า นะครับบุกค่ายทหารครั้งที่สองนะครับ งานนี้เราต้องทุนคืนนะครับ
สวัสดีเดนี่นาที่ฮารุกะเห็นในวันนั้นคืออะไรกันนะ
ครับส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 ับเหยียบคันเร่งอย่างเดียว
จริงๆเหรอ
ขึ้นไปเลยครับปุ้น เอาแล้วครับ
ไม่หรอก
กระดอบรถออกมาดี เฮ้ยเข้าไปขี่รถเลยเนี่ย เป็นความคิดที่แย่มากนะ <laughs> มาขี่รถเล่นใน แอบนี้จะรอดไหม <laughs> ความคิดที่แย่มาก พูดว่าไงนะอยู่ในนี้จะรอดไหม ตอบได้ง่ายๆเลยครับไม่รอดแน่ เฮ้ยเฮ้ยรถถังรถถังโอ้เอาแล้วครับเอาแล้วเอาแล้วเจอรถถังแล้วปุ๊บ นะครับเราต้องรีบไปครับ เดี๋ยวรถถังมันจะหายอ่านะครับ อ่า เรามาเปลี่ยนรถกันดีกว่าครับ เอาแล้วนะครับฟึบ ชึกชึกไปแล้วครับจังหวะนี้แต่รถนี้อืดมากแต่โหดจริงๆเออ ขึ้น ขึ้นแล้ว อืดมากโอ้ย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 อันตรายอะไรครับโอ้เฮลิคอปเตอร์ช่วย อย่าอย่าอย่าขึ้นมาอย่าเพิ่งมา เฮลิคอป
กูใช่ไหมอย่าเพิ่งมา
นะครับอะไรครับอะไร เอาแล้วนะครับขโมยรถถังมาได้แล้วก็สับร้อย
ในวินเมษาคำนึงวิทยา
นะครับ
เหี้ย
นี่ครับขโมยรถถังสำเร็จแล้วนะครับเดี๋ยวขอหนีตำรวจโชว์เลยนะครับ ไอ้เฮลิคอปเตอร์เพิ่งมาแล้วเว้ย โหหนีหลีกหลีกเลี่ยงตำรวจได้ ครับ ก่อนจบคลิปนะครับ เอาแล้วครับเอาแล้วเอ้ยเอ้ยทำไมกดไม่ได้อี ตัวนี้อืดมากนะบอกตรงนะ ยิงครับยิงยิงอย่าไปอย่าไปเว้นรอนะครับ บาเลือดนะครับ เมื่อไหร่เบลจ้าไปปานี่ ก็ ภารกิจนี้ขโมยรถถังได้นะครับ ไปทางไหนวะเนี่ย อุ้ย โอ้ไม่ดีนะตำรวจไม่ดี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  นะครับ ไปกันดีกว่านะครับก็ หาที่ดีจบคลิปนะครับ อะไรวะตำรวจตำรวจเนี่ย เกะกะทาง รถใครมันมาเดินลอดจ้อนนะ อะไรดับของอะไรบ้างครับโอ้ดับกระสุน สักทีเดียวสักทีดิ สักทีเดียวสักทีดิ สักทีเดียวอืม นะครับก็ขอ จบคลิปเพียงแค่นี้นะครับขอขอบคุณมากครับสวัสดีครับบ๊ายบาย